สวัสดีครับวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 14 สิงหาคม วันนี้ก็ยังมีฟุตบอลที่น่าสนใจลงทำการแข่งขันทั้งยูฟ่าซูเปอร์คัพและคาราบาวคัพวันนี้จึงคัดที่เด็ดกำให้ 2 คู่เหมือนเดิม หากชอบก็ตามกันมาแต่ถ้าเห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาตี 2ในศึกคาราบาวคัพลีดยูไนเต็ดเจอกับมิดเดิลสโบรโดยคู่นี้ลีดยูไนเต็ดต่อ 0.75 ส่วนผลงาน Head to Head 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นลีดยูไนเต็ดชนะ 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้งส่วนมิดเดิลสโบรไม่ชนะเลยส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของลีดยูไนเต็ดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 เข้าวิน 4 เสมอ 0 เสีย 6 และจบสกอร์สูง 7 ครั้ง ส่วนทางฝั่งมิดเดิลสโบร10 เกมหลังสุดทุกรายการชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 2 แฮนดิแคปเปิดราคา 8 ครั้งเข้าวิน 5 เสมอ 0 เสีย 3 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง งานนี้เชื่อว่าเจ้าถิ่นลีดยูไนเต็ดน่าจะปิดจ็อบได้ภายใน 90 นาที แม้การออกสตาร์ทซีซั่นนี้จะไม่ราบรื่นเพราะทำได้เพียงเสมอพอร์ตสมัตมา 3-3 ซึ่งถือว่าเกมรับเล่นได้แย่ไปมากทว่าเกมรุกก็สามารถผลิตสกอร์ได้ถึง 3 ลูกก็นับเป็นเรื่องที่น่าชื่นชม และแน่นอนว่าการได้บู๊ในรังต่อเนื่อง ก็น่าจะมีส่วนช่วยเร่งฟื้นความมั่นใจกลับมาได้พอสมควร ขณะเดียวกันทีมเยือนมิดเดิลสโบรหากมองลึกๆแล้วพวกเขาก็ยังเป็นรองอยู่หลายๆมุม แถมสถิติการพบกันในช่วงหลังก็บอกว่าแพ้ทางกันอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดแล้วคืนนี้ขออยู่เชียร์ทางฝั่งยุงทองดีกว่า ฟันธงลีดยูไนเต็ดชนะมิดเดิลสโบร2-0 ส่วนอีกคู่เวลาตี 2เช่นเดียวกันในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรอัลมาดริดเจอกับแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกอตาลันตาโดยคู่นี้เรอัลมาดริดต่อ 1 ลูก ส่วนผลงานการเจอกันของคู่นี้เคยเจอกันมา 2 ครั้ง ซึ่งเป็นเรอัลมาดริดสามารถชนะได้ทั้ง 2 เกม ส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของเรอัลมาดริดชนะ 6 เสมอ 2 แพ้ 2 เข้าวิน 6 เสมอ 0 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 7 ครั้ง ส่วนทางฝั่งอตาลันตา 10 เกมหลังสุดทุกรายการชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 แฮนดิแคปเปิดราคา 8 ครั้งเข้าวิน 4 เสมอ 0 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 8 ครั้ง คู่นี้ต้องบอกว่าทางทัพชุดขาวนั้นถือว่าทรงดีเลยทีเดียว เพราะนอกจากจะเก็บตัวหลักที่พากันคว้าแชมป์ลาลิก้าและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่นก่อน ยังดึงแข้งดังมาร่วมทีมได้อีกไม่ว่าจะเป็นคลียันเอ็มบัปเป้และเอนริก2ตัวลูกต่างวัย อีกทั้งยังได้ตัวหลักที่เจ็บกลับมาช่วยทีมได้หมด จึงน่าจะได้เห็นราชันชุดขาวที่โหดกว่าเดิมแน่นอน ประกอบกับมาดริดค่อนข้างเน้นรายการนี้เพราะพวกเขาคว้าแชมป์มาแล้ว 4 จาก 5 ครั้งหลังสุด ขณะที่อตาลันตาด่วนจะแผ่วปลายไปหากมองจากเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมาที่แพ้มา 2 เกมติดทั้งปาม่าและซังเปาลีรวมถึงกระดูกในยุโรปที่ค่อนข้างเป็นรองคู่แข่งเยอะมองแล้วแชมป์ยูโรป้าคงรอดยาก ดังนั้นคู่นี้แอดมินขอเลือกเชียร์ทางฝั่งราชันชุดขาวดีกว่า ฟันธงเรอัลมาดริดชนะอตาลันตา2-0 สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนสิงหาคม สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป 5 ขั้นต่ำ500 บาท รับฟรีทันที 300 บาท และได้รับ 1 สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป 6 คู่ถูกหมดรับไปเลย 5,000 บาท สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ